เหมืงนซุนขาวข้าววันนี้ก็ข้าวาแมเล็บเฮนลิกไทยจอมกันแทงค่ะเนาะเหมือนในกรณีตอนสามสิบแปดเดียวกันเนาะข้าเขาคแม่คมตโตจอมกันแทงค่ะตออาตาสออาสาตาสาดออุดุตาสาดุในคะเนาะบอกว่าตาสาในปอเท่าสาคะเนาะก็จะล้มดูในอมว่าจะล้มในเขว่าอะไรนั่นค่ะเนาะขอาวขาอันนี้ได้ก็สั่งซื้อว่าพี่น้องเขาไปไปหมอ เอ่อหัวอันเรเป็นตัวสูงตัวเตี่ยมในกวาดวิตอนหนึ่งมันมากค่ะนะตอนหนึ่งตอนสองมันในคาดเฮ็ดไว้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มค่นนะตั้งหนึ่งในขานเตี่ไม่ว่าเฮ็ดลิกไทายในกวาดเต็กสาวตัวสีส้อมนั่นก็าดเข้ากวาดนั้นนั่นเซิงมดในครเบอ๋อเด็ดเดอะไรกว่าหันตอนหนึ่งตอนสองมันมากกำามเร็วในครับอาเอาค่ะแถ้งแถวหนึ่งค่ะตออาตาตออีตีตาดีงอุงูดออุดูตาดีตาดีงูดูในค่ะเนาะ ตาในแังว่าปอเทาตีในแังว่าป่อปอสังงูบองงูไกดูงูดูในแังว่างูหายลงนั่นน่ะเนาะปอเทาในป่อบันงูหายลงเนี่ยงูอันอันอันหายอันดีโก้เนี่ยน่ะเนาะงูดูในมันแังว่างูอันหายอันหุกหายนั่นน่ะเนาะใจรั้มตั้งหนึ่ในแปลว่าเขาเขาเราว่าปอเทาใจลั้มปอเทาสาใจลั้มแต่ว่าตั้งใตในแตลก็งูเลยงูใจรั้มในแปลว่างูหายหรืออะไรวันหนใกขันเนาะตาตีงูดูในขันเนาะแทงแถวหนึ่ง ฝาอาฝาฝาอ,อุผูฝาผูทออาออทะรออุลุทะลุมออีมีรออืรูฝาผูทะลุมีรูนะครับฝาเนี่ยบอกว่าเป็นผาเป็นเป็นฝากันเลยค่ะเนาะเป็นฝาเฮ okay. ืร์นในการเคลื่อนไหวได้เนาะเป็นฝาเฮืร์นในนี่ครับว่าฝาผูเนี่ยบอกว,อว่ามันมันมันก๋อย บอกว่ามันก้อยมันพังจังไหนกว,ว่าอะไรคะเนาะฟ้าผุทะลุในบอกว่าป่องมีรูในบอกว่ามีหูในครับฟ้าผุทะลุมีรูในครับเนาะแถ่งแถวนึงออา,าอามอีมีสอุสุรออาราอามีสุรารออาราคอาคาราคาดอีดีอามีสุราราคาดีในครับ อาเนี่ยผมว่าอามีมีอย่งมีสุระมีน้ำสุระมีน้ำเหล้าเนี่ยค่ะราคาเนี่ยผมว่ากาคนมันดีเนี่ยว่าปากกาันดีอาในเนี่ยว่ามีน้ำสุระอันกาะันดีเนี่ยครับเนาะอามีสุระราคาดีเนี่ยคับเที่ยงแถวหนึ่งค่ะมีพายุมามอีมีพออาพาโยอุยุมออามามีพายุมามี ลมมาเนะะี่ยค่ะมีลมพัดมาเนะะี่ยค่ะพายุเนะะีนะะ่บอกว่าลมค่ะเนาะแต่แม่อ่านในทางกาน,นึ่งะคะ่ะตาสาดุตาสาใจล้ํตาดีงูดุเอ่อปะเทาแหมงูงูหายเน,ะะน,ะะนะะี่ยค่ะเนาะฝาผุทะลุมีรูเนะะี่ยบอกว่าะะเอ่อฝาในพังเหรยก็ไอ้ป่องเหรยก็มีหูเนะะี่ยค่ะเนาะ อามีสุราราคาดีอามีน้ำสุราอันกัคันดีเยอก็มีพายุมามีลมพัดมามีลมมาจช่ไหมครับเอาคันไหนก็เขาคายเยอะขวายาวตอนนึงสำหราบพี่น้องเขาส่งลิขิไทยเนอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์เยอะก็อย่าไปลืมปันทัหันถึงมากนะเยอะก็สำหราใครเห็นตอนหนึ่งตอนสองมันมากในก็กดเต็กเสร็จตัวสมงสอตั้งเดือดในอันว่าเห็นลิขิไทยนั่นในก็เต็กว่าเผี่วดีเงอมันมากในเขาเอาค่ะยินจอมขาเมาสุขค่ะ